และวันนี้ เขาทั้งสองก็ได้มาอยู่ใกล้กันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเตาแบบ สำหรับเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ อันนี้ก็คือ เริ่มจะได้ที่แล้วก็เก็บน้ำส้มควันไม้มาได้สักระยะแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้น้ำส้มควันไม้ตามจริงเขาจะเก็บช่วงที่ เอ่อเขาเรียกว่า ไม่ใช่ควันบ้านะครับ แต่ผมเก็บตั้งแต่ช็อตแรกเลย เพราะว่า มันเป็นเปลือกไม้ของไม้สะเดานะครับ ก็เสียดายครับ ก็เลยเก็บทั้งหมดเลย นี่นะครับ ตัวนี้เป็นแบบเตาไร้ควันนะครับ หรือที่เห็น ตามเว็บตามอะไรเขาก็เรียกว่าซูเปอร์ซันนะครับ เตานี้เป็นเตาที่ ผมกำลัง อยู่ในขั้นตอนการปรับปรุงอยู่ ปรับปรุงเพื่อ เพื่อหนึ่งคือเพื่อให้เผาได้ ดีที่สุดนะครับ เผาง่ายคง ก็คงจะไม่ง่ายเท่าไหร่ มันก็ตามระยะเวลาของมันนะครับ แต่ว่า ให้เผาให้ได้ดีที่ดีที่สุด อายุการใช้งานที่ โอเคคุ้มเงินที่สุดนะครับ ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่ ที่ผมเผามานี่ก็น่าจะ รวมๆยี่สิบครั้งแล้วนะครับ เตาใบนี้ มีการปรับปรุงหนึ่งครั้ง คือจุดจุดด้อย จุดด้อยมันก็เห็นแล้วล่ะครับ ว่าการ ลักษณะนี้มันมีจุดด้อยตรงไหน เตารูปแบบนี้มีจุดด้อยตรงไหนบ้าง ต้องปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรบ้าง ตอนนี้ผมลิสต์ไว้หมดแล้วนะครับ เหลือในขั้นตอนแค่ ปรับปรุงแล้วก็ สร้างขึ้นมาอีกใบหนึ่ง ซึ่ง ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็จะปรับปรุงก่อน แต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ เมื่อก่อนเนี่ย ด้านข้างนี้ก็จะเป็นที่ เติมน้ำแล้วเก็บน้ำส้มควันไม้ครับ ซึ่ง มันเล็กเกินไป พอมันเล็กเกินไปปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ คือน้ำมันร้อน พอน้ำร้อนปุ๊บ ไม่มีความหมายนะครับ พอน้ำร้อนปุ๊บ ควันออกมา มันไม่ควบแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยแก้ปัญหา ถ้าโดยทั่วไปเกษตรกรทั่วไปเขาก็ใช้ เอ่อ ไอ้ ลำไม้ไผ่ ยาวสักสี่ห้าเมตรก็ได้ สามเมตรขึ้นไป ก็ได้นะครับ ทะลวง ทะลวงรูให้ ให้มันยาวๆไป นะครับ แล้วออกไปแล้วเราก็มาเจาะ ก็จะเจาะจุดที่พอน้ำส้มมันกลั่นตัวแล้วมันก็จะออกมาอย่างนี้ครับ เห็นไหมเนี่ย นี่นะครับ แบบนี้ครับ อันนี้คือ คือเรา ความต้องการก็คือต้องการใช้ประโยชน์จาก จากเศษวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรนะครับอันเนี้ยอย่างพวกเนี่ยครับไม้ ต่างๆที่มันโดนลมพายุล้มมั่งอะไรมั่ง หรือว่ายืนต้นตายมั่งนะครับ พวกไม้ยืนต้นตายหรือไม้แห้งก็จะเผากับเตาใบนู้นนะครับ เตาซุปเปอร์ซัน แต่เอ่อพวกอันนี้ไม้สดหน่อยต้นขี้ลงขี้เหล็กเราลิดใบเราแต่งกิ่งไม้อะไรพวกนี้ครับ เราก็มาเผาเอาน้ำส้มควันไม้อย่างเงี้ยครับ เนี่ยอย่างของผมเนี่ยเหลือเศษวัสดุเหลือใช้ จากการก่อสร้างบ้านเนี่ยจะ เยอะครับ เยอะจะเผาทิ้งก็เสียดาย จะทำเป็นฟืนกว่าจะใช้หมดก็เป็นชาตินะครับ เพราะฉะนั้น เอ๊ะทำไมเอ่อแถมเก็บเป็นฟืนเนี่ย มอดปลวกมาวุ่นวายอีกนะครับ ถ้าเราเก็บเป็นถ่านก็จบเลยนะครับ ง่ายดีขายได้ด้วยนะครับถ่าน แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยไอ้เล้าไก่เก่าเนี่ยเดี๋ยวก็จะรื้อมาเผาให้หมดเลยนะครับ แล้วค่อยสร้างใหม่ครับ เพราะว่ามันหมดอายุการใช้งานแล้วครับ ไม้มันผุหมดแล้ว แบบนี้ครับ ความต้องการก็คือ เอาเศษวัสดุเหลือใช้จาก ครัวเรือนจากเกษตรกรรมจากการก่อสร้างอะไรพวกนี้ มาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่ง เร็วๆนี้ครับ ผม ทำแน่นอน <laughs> เดี๋ยวจะทำเป็นคู่มือเลย นะครับ เดี๋ยวเขายังไงก็คอยติดตามให้กำลังใจกันด้วยครับทำไปเรื่อยๆครับ ออกตังเอง